สบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องมินนี่พี่น้องเฮาแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกพอน้องเทนเคยหลาได้และสาวเอื้อยเอามาผากเอามาให้เนาะแกงสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องอืมเป็นตาแซ่บอีหลี
อยากกินก่อนโลด
หมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดปวกแซ่บๆ
ถึงเติบอันนี้ อันนี้ก็เฮ็ดมื้อวานนี้มื้อเช้านี้เอ้า
อืมอันนี้จิรอ
ไปขุดจิหรอ
ปาดโถ
ขุดจิโร่ทั้งมื้อเช้ามื้อแลง
จิเพื่อมึงนี่แม่ลอย
อืม
กับอีป่านมันหลายโพดก็เลยไป
ไป
เขา
มาแล้วมา
เขา
อันน่ะคุดให้ว่าได้สามร้อยอีแดงมันสั่ง
กินข้าวแล้ว
น้องเจนนี่ได้จิหรอมาผาก
กูก็คุดให้มัน
ไม่ทำไปแห่งสี่ร้อยไปแล้วของป้า
กับเห็ดเพือง
เออ
อืม
มาแล้วมาคือมาปึ๊บ
มันสิซื้อขึ้นเวียงพู
กินโลด
ฮะกินเลยครับพ่อ
อีแดง เข้ามาได้ไหม
กำลังสิออกไปกินกินเลยแล้ว
เนี่ยคือว่ากินนี่แกงเห็ดบักลายเนี่ย
กินกับยัง
แกงเฮ็ด
จะกินกับหยังมีหลายแนวอยู่ประ
นี่เหรอเช้าแกงเห็ด
เขาอันน่ะเอามาให้ช่วงตะดอง
จักกินโลด เขาคือได้เฮ็ดวะ
โอ้ยเขาเก็บ
ทางนั้นห่มกันอยู่ห่มตัวเองใช่ไหม
ยังโฮมอยู่บ่
อืมถือว่าว่ากินแล้วว่าในจะคำสองคำก็ได้
เออบ่ได้ยาแล้วก็
เอ้า
ใครแน่แล้วพัดไปหิวน้ำแล้วมัน
ไป
เส้นตื้มอีก เจ็บตื้มอีก
กินข้าว
มาปึ๊บมา
กิโลกินนี่อันนี้เอาขึ้นตู้ไว้ซะก่อนมึงมา
อืมมาแล้ว
น้ำยังนี่แม่
ยังกิน ฮะ
น้ำล้างรถ
น้ำล้างรถ
โอ้
น้ำให้งัว
มาพี่น้องมากินข้าว
เอื้อนน่ะสิเกี่ยวข้าวคนสิบ่ต้องวะ
เช็คมึงก่อนดิ
อ่าโถเฮ็ดเพื่องเอาขึ้นตู้ไว้เด้อ
ไปอื่นได้สิมาเกี่ยวข้าว
งามแต่แท้พี่น้องเอ้ยนะ
มามาขึ้นมาไปไปหัวขางเบาไป
มีแต่จุ่ม
เราเก็บแต่มื้อเช้าเก็บมื้อคืนเลยบักหลาย
เออ
เพราะว่ามื้อวานนี่จุ่มมันไข่มันหลายนะ
มาเพิ่นมา
อืมระเบิดแล้วไข่มัน
เบิดแล้วเราเก็บเอาเบิดทั้งน้อยทั้งใหญ่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวว่าปลามันใหญ่มืออื่น
เราไปฟ้าไว้ที่ห้าสิบ
อืมกินรถ
อาละเช้าก็
กินรถได้กินลงมือถารถเดี๋ยวเราก็มาเลยกินรถแกงเห็ดปวกพี่น้อง
เข้ามาหายบ่
เออ
แกงคนละอันบ่แม่
เออ อันเดียวกันนั่นแล้วซิมมึงดู
เดียวกันแล้วนี่สองถ้วย
เป็นเห็ดสองตัว
ขึ้นเอาบวงให้ก่อน
นั่นขึ้นมา
โอ้เศร้านี่เจ็บแห้งอะไรได้เศร้านี่
มันใส่แอดขึ้นแล้วบ่
อืม
เออมึงดื้อใช่เนาะโพโวโพโวมากูจะค้างมึงอยู่ดอก
ขวดแล้วนั่นนะ
ฮะ
อีรอนอะไร เจ้าขวดแล้วเหรออีรอนนะ
รอนี้ได้
นั่นแม่นี่
ฮะ
แม่ได้กินที่รอดิบ
จิรอรีบบ่
จะไปกินได้
ฉันบ่
เปล่าไป
<laughs> ก็เลยว่าสิเอามาถอก
มันก็ใส่แล้วเฮ้ย
เออ
อืม
อ่ะกินแล้วจัง
แล้ว
<laughs> ไม่ใหญ่ไปจากมักไข่ เขาคือว่ามันบ่ได้ติ่ง
มาเด้อ เอ้ามันตายเฮ้ยเทน่ะ
อ่าไปกินเลย
<laughs> วันนี้สิขัวมากิน
หลายโผดคุยกิโล
เดี๋ยวจะเอาจกมากิน
เห็นอยู่บ่ล่ะกล้องเห็นกันอยู่บ่เดี๋ยวครับปืนนะครับ
นับเขานับเขา
เลยคือตาออกแสง
มาเด้อมาเด้อ
หึ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
บ่เลี้ยวเบิ่งในคะแนนน่ะ ตาออกแสงกลางคืน
บริลงคลิป
ปลาถั่วดอกใหญ่เนาะ
เมิดมือพี่น้องเมื่อวานนี่
เฮ็ดปวกดอกใหญ่อยู่ลงหมอนได้นะ
มือนี่ก็มาซ่าพี่น้อง
อืม
เอ้าคือดอกใหญ่
เนาะตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ย
เพื่อน
เอาผม
มันดินชาย
สุดสุดท้ายแล้วมั้งเนาะ
ผมอันนี้เนาะถ้าแม่เอามาให้เนี่ยผัดชี้ไข่ๆขึ้นมาบางบางเว้นยังเจ็บอยู่ได้เว้น
อืม
ผมแล้วเขาก็นอนบัด
นั่นแล้วจะไป
นอนจักหลับหรือบ่ได้เพ้อหลับ
หิว หิวแนวนักแล้วมัน
ยังหิวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พิษกินนะ โอ้ยเพิ่นหิวน้ำว่านนี่แม่ลงกันไปอัดงัว
นะครับแม่
นอนหลับ
เพิ่นว่าเอางัวเข้ามาเพิ่นก็หิว
อืม
หิวน้ำเต็มทางเนาะมันเจ็บดิ
มันยังคัดอยู่เนาะ
อือของมันยังขาดอยู่
น้ำข้าว
นอนหลับของมือมาผัด
เด้อพี่น้อง
ตื่นมาผัดเออสีติ่งก็
กินโลถั่วได้ด้วย
ได้ว่าเออใครเนี่ยแหละ ว่าในกระเบาซ้ำนี่แหละปกติหิวน้ำให้งัวซะ คำมามันจะมาเจ็บเขา
ข้าวโพดขายโลสองร้อยห้าสิบไปซื้อเป็นเพลง
เฮ็ดปวกอะ
ดอกใหญ่อยู่บ่ล่ะ
เปิดว่าลุงมันได้ดอกใหญ่ได้
เยอะ
อืมมันดินทรายทางนาของยาง
ใหญ่ทำนี่บ่ลึกกว่านี้
ยังคน
ต้องใช้เห็ดปวกลงพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกลงเดือน
คือว่าบ่มีผลเนาะ
อ่ะ
ผัดออก
เห็ดปวกลงเดือนดอกใหญ่
มันก็บ่เหี่ยวบ่แม่
ทำแซ่บๆ
อืม งามอยู่ไหน
อืม
ก็มาให้แต่เช้าคนของแก้
เราเราจะเรามากินเลยปูรอยังไม่เจอเลย
เล่ากับไป กิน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 ไม่ไงทั้งเขาว่ายืดได้ไหมเออ
อืม
ป้ามันป้ามันแหละ ฝนกับชิมาว่าฝนพี่น้องเอ้ยมืดครึ้มมาเลย ทั้งบ้านลุงรัดผัด
จะเล่นเดี๋ยวคือลม
มันยาว
ทั้งบ้านลุงรัดผัดตกแล้วเราแข่งฝนมาได้สาม
แห้งบ่
ชุ่มพุ่นแล้วล่ะวะ
เออ เดี๋ยวเคียงเปียกก็ได้
เปียกพุ่นแล้วล่ะวะ
มาพี่นี่
อืม
เออเราลงมาจอบเสา
อีลอยบ่ได้มาบ่
อืม มันอยากมา
แม่มาว่าผู้อื่นได้จะเอามาส่งโอ้ยมันคือตอนกินอ่า อยากมันมาส่งเนาะ งานต่างด้าว
อืม
คนขาวคนหน้าไหม
คนขาวคนน้ำได้อยู่
มินินะ
อืม
เขาคือใส่แรงงานหลายแท้
สี่เด็กเด้เป็นแรงงานต่างด้าว
อืม
มินนี่ไอเทนเอ้ยน้ำ
มาอยู่พี่บ่เฮ็ดได้หั่นเนาะ
ไอการ
เป็นลูก
สี่
เก่าก็พออยู่
ไผหมอนั่นน่ะ บ่เบา
จักลูกไผพูดลุงออกมา
มาแต่ไสเหนือพุ
บ้านอันนั้นบ่บ้านพระอาจารย์นี่ลูก
อืม
อืม
บ่จักสิแม่นลูกผู้ใดจักสาวอิหยังบ่จักแล้วนะเห็นเราอยู่
ให้เลยบ่
อืม
บ่แล้วก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์มื้ออื่นเราก็เมื่อส่งแล้วนี่วันเขาโรงเรียน
อืมเขาเรียนแล้ว
อืมอันนี้หนึ่งบ่เหรอ
เนาะแต่ชุดก่อนนั่นนี่เราของบ่ได้กิน
เลย ขอบใจหลายเลย
ก็อยากที่รอเราเพื่อนมาพูดหายเลย
อืม
แล้วมันทำเหมือนกันมาส่ง
จนตื่นเนาะ
ตื้นบ่ล่ะ
สอนกันได้
อืม
คุยละสองละสาม
เขาว่าคันหูเลิกเลย หูสองหูสาม
โอ้
คุยใหญ่ๆ
แสดงว่าได้
มันหนึ่งอ่ะ
เป็นร้อยร้อยปลายพุ่นได้นี่เนาะ
อืม
เจ้าเวลาอยู่บ่ซะ
ปลาโพกคุดน่ะได้สามร้อยช่วงนี้ว่าได้สี่ร้อย
ทำตอนเช้าตอนแรกก็ได้ผู้ละสองร้อยนั่นแหละ
ปลาโธ่
พุดไปเลี้ยงงัวไปให้เนาะเฮ็ดไปเถอะแหละ
อืม
มันอ่อนแต่แถวเก่านั่นแหละตื่นมามันก็อ่อนอีกหมอเฮาพูดนะ
อืม
อืม
เฮ็ดกินอยู่เลี้ยงป้าเว้ยนึกว่าเฮ็ดอยู่เทิง
เฮ็ดอยู่เที่ยงมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นเกี่ยวข้าวก่อนต้องใช้สินึ่งหม้องเดียวหรือว่าแนวใด
ทางเบิ่งก็ได้เฮ้ย
เนาะคือคือฝนสิมา
มันคือมันยัง
พอเบิ่งเนาะ
มันบ่ลวงบ่หลายปานใดก็บ่อยากให้มันห้ำนี่แหล้วคันว่ามันหลายยังว่าเรา
มีคนแล้วพออยากซอนอ
เปล่า เอาแล้ว
อืม
จากสามเช้าคือสิแล้ว
สองเท่านั้นแหละแม่เอ้ย
ตัวเกี่ยว หึ
เอาว่ะ
แล้วบ่สองมันมีแต่ให้กระเทินได้ลงไปข้าวบางเนาะอยู่พุ่น
เอาวาง
นาแต่เดี๋ยวนี้
ดำกับเกี่ยวจะได้สาจ้ะวะเกี่ยวไวๆ
เกี่ยวแล้วไป
นี่
เอาไว้
แต่เก่า
มาดำพัดทั้งสาทั้งแรงก็ยังได้หกเจ็ดไห้คือเนาะแถวอันโนน
อืมเอออัน
ทีมงานมาบ่เฮ้ย
เทื่อกับเขาประแต่งนั่นแหละ
อืม
เขาไปเฮ็ดนาเขามาซอยเอาเขาให้เขา
อืมอืมปันกันกินนี่แหละนี่แหละนะ
คันเฮ็ดผัดทั่วก็บ่ได้ไถนาเนาะ
อืมมันเนาะ
เออว่าเอาไปไทย
ปันกันกินหลายลายก็ได้
เราบ่ได้เปลืองแน่เรากิน
อืม
อืม
คันเราเฮ็ดก็สิบกว่าสอบก็กุ้มเหลืออีก
อืม
เออ
นัดก็บ่ได้กินข้าวเพิ่นจะก็เบิ่งนั่นติ
อืม
มื้อละเทื่อ
แย่งอยู่เนาะ คนเป็นแย่ง
อืม
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย กินอิ่มเลยเหรอ
ถ้าซื้อยาหนวดให้ลุงกับบ่มีเบิด
ใช้อาหารเขานี่
นั่นไม่เท่าน้ำเราว่ามันดี
เออ
ทางมันเบิด
เบิดบ่
ขวดแต่ก็ของกูนะแม่มันฝากมาให้ลาหนวด
เออเขาไปขวดห้องไม่ง่ายนะละ
มันมีอยู่กลับมัน
แต่ยังหลายบ่
หลายแล้วมันทำให้เครื่อง
ชื่อหมองอื่นมันบ่ดีตกมันแล้ว
อืมนวดบ่คือบ่
พอละ
เอาละ
ก็คือยาหรอก
ถูกเลย
ท่านอยากกินข้าว กันได้เลยกิน แล้วมันกินแล้วกิน
เออ
ป้าก็ไปบอก
อืมทุนกันแล้วได้ตัวได้ว่าผู้ละสองร้อย
คู่ละสองร้อย ว่าสิว่าให้จี้ห้ามบ่อยากก็คุดมาซื่อ
อืม
อืมสิพากไป
ๆบ่แหละ คันเข้าไปไว้กับผากไว้ค่ะอันนี้ก็แย่ไปอย่างเลยที่เป็นตะกินบ่ได้มันหักอยาก บ่เติดมา
อืมเนี่ย
เพื่อเข้าไปไว้นะนี่ไปไว้กว่าเฮา
อืม
ตามเขาเลย
โอ้ยบ่ยาก
เรามาหลายมื้อแล้ว
แล้วก็แย่งกลับไปให้น้องแน่
มันก็มาฮอด เออ
อืม
ไม่ได้เทียบกับอยากที่รอได้เลย
เกี่ยวเอาผักกระแยงนะ
อืม มันก็ยาวโพด
คันได้คันได้ออกแต่บ้านแล้วมันหักยากอยู่เด้
อยู่พุ่นคือบ่มีจิโร่บ่
บ่มีแล้ว ขายชุดละห้าบาท
อืมไร
อืม
ตัวละห้าบาทผู้ได้สิซื้อ
คันกระป๋อมนะพอมีอยู่มันออก
ไปออกไปไม่ใช่แต่กระตาหน่อยค่ะเด้อเออพี่
มีวันมองมองออกยัก
หืม
เด็กกะตา
เฮ็ดปวกเพิ่นมีได้หม่องเพิ่นน่ะ
เออได้กินบ่
อืม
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 เออเพราะอันนี้พอมี
ได้หลายเทื่ออยู่ได้
อืม
เขาเก็บแล้วเขาบ่ได้สะได้มันว่ามันก็ไปหาสะเอา
เออ
ได้บ่เคยหลาย
ของมันละเชียนเห็ดแหละเนาะ
เขาบ่เคยเขาเห็นตัวใดเขาก็เก็บมันว่า
อืมหากเขาเจ้าบริษะบ่
บ่ให้กินบ่เบิด แม่ออกเด้อ
อืมอืม
อืม
ไปคำนะ
ขอบใจแล้วขอบใจ
อะไรว่าอย่าหลง
หึ
อย่าหลง
เป็นยานวดนะคือว่าเอา
นี่ไปสร้าง
ไปควักให้แล้วกันไหม
ถามซะก่อน คือจะผู้เจ็บมันแล้ว ไปนวดกันมีแห้ง
แล้วใส่ลายให้จนออกห้อนผม
อืม
อืม
มันก็เบิดแล้ว
ใช่กระโดดกระเดียว บอกว่าได้
เรียกเป็นหอยมาเป็น
ได้ก่อน
จะมากิน บ่ได้ย่างบ่บามือ
ผมระบาดมันจะผมบ่ได้เอาไผ่เขาย่างมันมิดรถหนึ่งหนึ่งก็มาโพะ
ดาดเอา
อืมดาด ห่มตุ้ม ห่มตุ้มห่ม
บ่ได้ฉีดยาเลยบ่
บ่ว่าสีดแต่มื้อนั่นแหละสองเข็มนั่นแหละ ครับกินยาให้แล้ว ไว้สำนีก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องบองไปผู้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
มืดแพงก็ใส่เสื้อดำ
บอกกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง